ความเป็นมนุษย์และการอยู่อย่างมีคุณค่าถ้าหากว่าไม่เบียดเบียนใครรักษาใจตนไม่ให้เวียนบุนอยู่กับความชั่วต่างๆก็ยังถือว่าผู้นั้นยังพอที่จะเลื่อนงอกงามได้อยู่ชีวิตของคนเราจะมีความสุขสงบมันก็ต้องมีสินประกอบไปด้วยตอนเริ่มต้นเอาแค่สินห้านี้รักษากายวาจาและก็ใจของตน ให้อยู่ในทั้งห้าข้อนี้ความดีก็จะประดับเข้าสู่จิตสู่ใจเพราะสิท้งห้าข้อก็บอกความดีไว้อย่างถูกต้องไม่เบียดเบียนชีวิตคนและสัตว์ไม่พูดปดหมดเท็จส่อเสียนิน,นทราไม่ประพฤติผิดในการมไม่ลักทรัพย์ยักยอกเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือโกงทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองไม่ดื่มสุราของมื่นเมาจนเสียสติรากเง่าของสินโดยแท้ ก็อยู่ตรงที่สินห้าข้อนี่แหละจะสินข้อนี้ไหนมันก็เริ่มตรงที่ใจนี่แหละถ้าหากว่าใจของคนเราไม่มีศีลต่อให้ไปสมาทานสินกับพระกับวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามสมาทานสินมาสักสิบหนร้อยหนใจของตนไม่รักษาไปสมาทานศินมามันก็เปล่าประโยชน์